เอา โอ้มัน รถปุ๋ยติดน้ำอันนี้ เฮ็ดอย่างนี้ป้านคะนาบ่อันนี้
เป่งน้ำ
เป่งน้ำอันนี้เป่งน้ำ
เอาทุกอย่างครับรถเนาะ ถ่ายทุกอย่างครับรถ
เอาทุกอย่างวิถีชีวิตการทำนาของเฮา โคกหนองนาสวนลุงติ้ง วันนี้ก็จะหลก ข้าวกอขอมือนี้ข้าวเหนียว แปลงนี้ก็ดำเสร็จแล้วเมื่อวานแปลงนี้ โน่นทางโน้นก็ดำเสร็จหมดแล้ว โน่นคราวนี้ก็จะไปทางโน้น ดำโน่นอาเวศกำลังไถคาดอยู่ ก็จะไปดำทางโน้นไกลหน่อย ทางโน้นดำเสร็จหมดแล้วเน นี่ ทางโน้นดำหมดละ รอบๆลกก้าต่อไป วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ที่โคกหนองนาสวนลุงติ้ง บรรยากาศที่นา ตอนกี่โมง 5:53 นาที ฝนยังตกปล่อยๆนี่ก็เป็นชุด กันฝนของเรา ใส่ชุดกันฝนกันหมดทุกคน ได้ไหมคะ
สองข้างไปก็
ว้าเดี๋ยวปลด ตั้งหลักไหม
เอาขึ้นวิ่ง
เดี๋ยวถอยอีกก่อนมันสูงมันสั้นพด
ถอย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
มาบัด
อ้าวหนึ่งสองไป โอ้โหไป
โอ้
โอเค